อันตาเป็นลุยส่วนเออแมน่นยนั่งเพื่งองผีน้ำเอ้ยยิยไปอันน้ใส่นย่นยนเลยอเ้องเป็นก่อน สวัสดีคทุกท่านติดตามราบสมวันนี้เาก็ออกมาหน้านองใต้นาี้เอ้ยไ้เนาะบ่แมนหน้าเนาะสวนบอสวนไอ้ยังทางอ่อยทางมันต้นมะปูกินนะบินทางมื่อนี่จักเหกตาสิบแปดเฮกตามาต้อางอ่อมบนมาดิโอ้แมเพ็นมชุดแจงตาผู้แมนบ่แมนชุดอุดค ทางนี้ครับขาหันบกขาสุดหันบอกคุณแล้วลงหัวลงหัวอีก,กลอลทางนี้ครับเออค่อยสุดแจงตาเลยเนาะนปลูกอ้อยทั้งเมื่อปลาลุมพู้นะทางเทิ่งนี้เป็นสวนมะตูดน่ะมันนี้มาเยี่ยมเพิ่นกับเพิ่นว่เป็เดสุก,กินตัวหน,นึ่งมันนี้ เป็นตัวเมใหญ่หนึ่งเนาะนเห็น้องใจใจดีใจดีใจดีมันแบบใจดีคนนี้ใจดีใจดีอะไรเนาะอืมจเงินหาเงินหายเงินหายเงินหายเ่อลองเลี้ยงด้วยเงิน้ายเออลองเลี้ยงด้เงินหายเอ้าโอ้มีผู้ชาวพร้อมมาเนี่ยในแต่ก่อนดินหนาสิบแปดเฮกตาร์ประเทศคือแจกแบ่งค่ายได้ปะเออเกิดขึ้นมีคน สนใจเออสนใจเห็นราคาดีเฮาก็แบกเอออยากแบ่งขายอยู่เนาะดินอ่ะมันขาดตรงที่ว่ามันมีห่วยอ่อนมืดเออดินมีห่วยอ่อมเลยห่วยใหญ่อ่อนมืดดงเลยมืดดินเลยละเขตละมี18เ hectares ทั้งหมดเนาะแต่อยจะขายบริยคขายเมื่อตีอยากแบ่งขายแบ่งขายเอออยากขายสวนทางใดเอ่อทางลุงพุ่นบ่ ทั้งก็ได้ทั้งดุมกระไรแล้วแต่ว่าพอแต่สนใจเลยมากป้สนใจมาถามเบิงแม่นแต่ขาดต้องประมาณ2เฮกตาร์ขึ้นสักอืมอยากขายค่า2เฮกตาร์ขึ้นแม่นพอคั้นเฮกตาร์นึงมันมันน้อยคนอะไบางเทีบางคนที่มาเฮ็ดก็มากระเทือนมากม่นมันมันกระเทือนมากเอาค่า2-3เฮกตาร์ขึ้นไปแม่น2-3เฮกตาร์น่ะขายให้อืมมาขั้วเป็ดมื้อนี้กะผู้บ่าวโลดถขั้วขู่ซาเาผัด ตาเหลือดเห็ดตาเหลือดเป็ดเห็นไเหลือดเป็ดไปแม่สามสาวนี่ลงไปขวเป็ดนะโอ้ผุ้สาวมากนี่ไม่ทอผู้เดียวนี่นอาดูคนยดูมคนแล้วมาเผาไปเลมาอาศัยมาอาศยมเห็ดตาเหลือ นี่ยสปาเหดันปีงหัวาทาบีนั่นบอเอาเเห็ดเลยเน่แสบเออเน่าแสบแล้วตัวนะ่ะทาบี้บยัหรอะสีนมันกะเอาเห็ดเห็ดตาเอา,เอาสิน,น,สน,สนาน้โดนซอยเอาสีนใส่รือแป้ง ใอ่เอาสีมันมาขวป็นกลนเป็นอานามากับปิงคาบีเลยก็ไดระสีมันเนี่ขาสิมาขวเห,เห็ดตาเลือด รถหละตาเหลือเป็นย <net> <ã i đ ikka> <S water avez> ังเห็นลองมึงมาีิ ซอยเขวนี้เลยเห็นตาเดือดผัดใจัใดีดาดีมกอันนี้เขาซอยแล้วบนะส่วนตัวนี้ปี หัวแะ้วก็ตีนมันปิ่งคาบีมัน đúng mình bọc này bảo thơm ừ. này mặt thơm bọc này mặt đây bọc này mặt thơm cái này mặt này mặt thơm bọc này này bằng สุกแล้วปงไว้ก่อนให้มันเย็นเดี๋ยวนู้ดเบิ้มนั่นนะเอาท่านได้ใส่ยังได้คือหยกโป๊ะตัวหน้ากระดูกมันฟักต้มอันนี้เห็ดตาเลือดนะบอกมีกระตู๊กใส่มาหนิ หวยกระเห็ดแจนหมอกระทะนี่แหละ เชิมไหมเชิมเชิมบักเิปพักก่อนจะเก่าเสือเห็ดคือว่ะเสบอยู่เลยมเป็นห่องห่องเองเออแต่เห็ดเป็นอยู่ดีมแม่งงมท่าๆเอองมท่าอะไราเลดมนี่ใส่ผักลาย หัวสีนเป็ดมันน้อยหัวซอ,อยน้อยบางาาบอย่างเราใช้สิหเป็ดนิดนาะเออสินเป็ดน้อยเลยใส่พักเลยละย์บ่พักลลายน้ำปิ่งหัวทาบีแล้วห้อยังไม่ได้เอาเป็ดเ้าให้เนาะเลยละลายหรือเนาะพักไหนเนาะมีเท่าไรใส่มันมืดมันชวนโดดอันตาเป็ดลุยชวนเออ,มเอแมน <laughs> สูตรใหม่เลย ขล่นห้าสินจนเห็นผมีแต่าแต่อ่อดีเลยกลนะนะมาใส่เลือดกลนไปนี่เออเอาเลือดไปช้มนำก่นอน มีสูตรอยู um. the yeah, ่ท uh ี่ไหได้สูตรนะสูตะสอน่งสองหน่อันน้ำปลานน้ำปลาหาอะไรกัน้ำจน้ำปลาหาน้ำจอืมอืมแล้วกป่ะส่วนผสมันองก็สอที่เาปรุงมาเลยไหมกามลยได้ว่าแล้วนไม่เอร์ทมันเือนหน่อยก็เนาะ นั่นเป็นปัจยน้ำเอ้ยยำยนใสมาเลยโอ้ยยิวยิผักลายปวดเอรีเลยั่นปะมีแต่ผักตนที่เสียบมันพอดีันักนพักเลยนะตัวดินได้ใส่ำลักมลักน มันเป็นตาแามอยู่ป้ะแามอันนี้เห็นแล้วก้อยอาปะกันแน่นอนขาหลังบวงไปเล้วก็เสร็จอาปะกันหน่อมันสกดำเลยบอกเออโอเคเอาปะกัน,นเป็นน้ำน้ำก็บมืดเบิ่งมือนี่ฮะแดงแต่ข้างหน้าน้ำนี่แค่น้นอยความเริ่มหิวเลยเนีย่ยมันเป็นกองขู่กันรับข้าวนอนี้นิดหน่อยอันนี้ก็ไม่ละ

em bọn là bọn em không đây cản đập ít ô chị cảm lại hết thì kim cả cát lơi vẫn sợ คนปีงหัวทาบี้ก็คือสิยากินเขาแห้งล่ะมันใหม่บ่หรือมันสุกอันดีบอหน่าสิสุกนี้สุกบ่มันไหมอันนี้วะเบิ่งก็เดี๋ยวเดีลองกินเิ่อลองกินเบิ่งหมอมบับอัเดียวหรืป่นเนยโอ้ยันสุกสซนีแลวแสบแดงหน่อยหนึงโอ้ย

Ừ. Cho ừ. ừ, ừ, này làm ừ. À. Ừ. thôi, lại, thôi lại. Ừ. <laughs> เอาแล้วหัวมันนี่ต่ำเลยเอาผ้ามอ้ะนี่เบินหักามเลย ต้มปลาไหลก่อนตัวน ouais. right. 네ี like> ้มันกลามเลวเอาไปกินก่อนปะพักันขืนกินเทิงหมดแหละอืม่ชวนต้มท่านซุกได้กินตัวนี้ก่อนเข้ามาเข้ามาโอ้ยยีงมีผู้บ่าวผู้สาวไว้หลุดลาย เป็นได้เสแทบนี่เกิดฮะเขาบอกว่าเสแบก็สิบมันก่อนแสบแล้วเราดูมาพไนมาแต่เสาเนนอ อ่ไกินข้าอยู่ต้นบาบอล้วต้นนี้กันูกมีไป่นี้อันลกมีมันจะหอ่อ <laughs> โอ้โเดียวนะ <laughs> มันแห้แสบอดตาเขาตาเขานี่นะอาแ้่เอาเนอี้ยมาเนี่ยมาผู้ควบเป็ดท่านได้ขึ้นมากินน้ำสั่งฉังกินทางลับบ่ ต้มพันซุกสำเนาะกินตอนี้ก่อนหอยยันเปื่อยด้วยมันกนะล่มล่ะเห็นเขาเปล่าไปด้ดนมากับเปื่อยมันขึ้นเลยเนาะยังพูดเดียวเลยว่านอนนอนเปล่าเลยว่า อยาปกันปกักพอ่นพอนบถ้อแขรแล้วบ่ตาเป็ดแล้วอันนี้ยังทันผดยังเลยเราอีกแป๊บน,นะ